สวัสดีค่ะจากขวัญ Honda นะคะ วันนี้มาพบกับขวัญอีกแล้วนะคะ แล้วก็เช่นเคยเลยก็คือมาเตรียมรถส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งคันที่ขวัญจะพาลูกค้าตรวจเช็คความเรียบร้อย แล้วก็ชมตัวรถกันในวันนี้ก็คือ Honda Jazz นั่นเองค่ะ Jazz รุ่นนี้เป็น Jazz รุ่น V CVT นะคะสำหรับรุ่น V CVT ราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีนี้คือสีเทานะคะ สีเทาไม่ต้องบวกราคาสีเพิ่มนะคะ จะเป็นราคา หกแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเลยนะคะ คันนี้เป็นลูกค้าที่จองไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แจ๊สถ้าลูกค้าจองเข้ามาใหม่คิวในการรับรถก็ค่อนข้างจะยาวอยู่นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ Honda Jazz รุ่น V CVT นะคะว่าอุปกรณ์มาตรฐานเขามีอะไรบ้าง แล้วก็ขวัญมีการตกแต่งอะไรเข้าไปสำหรับรถยนต์คันนี้บ้างนะคะ ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Honda Jazz เขาจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันสามารถรองรับได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ตรงนี้สามารถรองรับได้หมดเลย ในวันรับรถขวัญเติมให้ลูกค้าจะเป็น อี แปดห้า นะคะ เติมให้เต็มถังเลยค่ะ อุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ Honda Jazz รุ่น V CVT นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยที่เราเห็นในส่วนของตัวไฟตรงนี้นะคะ ไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ ไฟ Daylight ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงาน ตอนนี้ขวัญสตาร์ทรถยนต์ไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสตาร์ทไฟตรงนี้จะติดสว่างทันทีจะดับไม่ได้ แต่ถ้าหากเราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้า ไฟตรงนี้เขาจะดับลงไปนะคะ ล้อจะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบห้า เป็นลายมาตรฐานลายนี้เลยนะคะ จากโรงงานขอบ สิบห้า นะคะ รุ่น V กับรุ่น V Plus เขาจะเป็นล้อลายลายเดียวกันเลยนะคะ เป็นลายเดียวกันแบบนี้เลย ภายนอกจะเหมือนกันเลยสำหรับรุ่น V แล้วก็ V Plus จะไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ที่ขวัญเพิ่มเติมเข้าไปจะมีตรงนี้ค่ะ มีสเกิร์ต สเกิร์ตติดตั้งให้ลูกค้ารอบคันนะคะ จะมีชิ้นด้านหน้านะคะ ชิ้นด้านข้าง แล้วก็มีด้านหลังให้ รวมไปถึงคิ้วกันสาดค่ะ ที่ขวัญติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป คิ้วกันสาดจะเป็นของแท้นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังจะเป็นแบบ อาร์ เอส ค่ะ แล้วก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ เพราะว่าถ้าเดิมๆมากับตัวรถของเขาเสาอากาศของรุ่นแจ๊สจะเป็นแบบ fix นะคะ ก็คือเหมือนเสาประมาณนี้ค่ะ เหมือนปากกานี่แหละค่ะนะคะ เป็นแบบ fix เป็นแบบเสาสั้นๆขึ้นมานะคะ แต่ตรงนี้ขวัญเปลี่ยนเป็นแบบเสาอากาศแบบครีบฉลามให้ค่ะสำหรับวันรับรถนะคะ ลูกค้าจะได้รับกุญแจด้วยกันทั้งหมด สอง ดอกนะคะ กุญแจตรงนี้ขวัญทดสอบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ กุญแจถูกต้องทั้งสองดอกเลยค่ะ กุญแจมีให้สองดอกนะคะ ปุ่มนี้ล็อกรถค่ะ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกนะคะ จะใช้งานทั่วไปเหมือนกุญแจทั่วๆไปเลยนะคะ สัญลักษณ์นั้นเลย หรือล็อกที่บริเวณมือจับก็ได้นะคะสำหรับรุ่น V ตรงนี้ไฟส่องสว่างกลางวันเขาจะติดทันทีเลยนะคะ มีในรุ่น V แล้วก็รุ่น V Plus นะคะแบบนี้ สีที่มีจำหน่ายใน Honda Jazz รุ่น V นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีก็คือมีสีนี้นะคะ สีเทา มีสีขาวทัฟเฟต้าค่ะ สีดำคริสตัลมุก แล้วก็สีเงินลูน่าสำหรับสีดำจะบวกราคาเพิ่ม หกพัน บาทนะคะ สีอื่นๆไม่ต้องเพิ่มค่ะ แคมเปญแจ๊สจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลูกค้าที่จองเข้ามาใหม่ โปรเดิมที่ขวัญเคยลงไปใน YouTube หมดแล้วนะคะ จะเป็นโปรแบบใหม่ ยังไงทักเข้ามาสอบถามในเรื่องของตัวแคมเปญก่อนได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ติดให้ สอง จุด เซ็นเซอร์จะเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถยนต์ค่ะ คันนี้เป็นสีเทาขวัญก็จะทำเซ็นเซอร์ให้เป็นสีเทา ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวปลอกท่อค่ะ ปลอกท่อสแตนเลสตรงนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ สเกิร์ตตรงนี้ใช้นั่นค่ะ ปลอกท่อเป็นของแท้นะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดตรงนี้จะเป็นของแท้ลูกค้าสังเกตจากบริเวณนี้ได้ค่ะ ถ้าของแท้จะมีหมุดปักอยู่ตรงนี้นะคะ สองจุด ด้านหลังนะคะ เบาะสามารถพับได้เรียบนะคะ พับได้เรียบลงไปแบบนี้เลย เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เบาะสามารถพับได้เรียบค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะมีช่องเก็บเอกสารให้ทั้งสองข้าง คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ เลือกเบาะหนังเป็นสีดำได้สีแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผ้าคลุมถังขยะหุ้มเบลบ้านบังแดดอะไรที่ขวัญแจ้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือ แม่แรงตรงนี้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างค่ะ ถ้าเราเปิดห้องสัมภาระท้ายไฟตรงนี้เขาจะติดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แจ๊สจะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เวลาที่เราพับเบาะในพื้นที่ด้านหลังเขาจะค่อนข้างจะกว้างมากนะคะ เก็บของได้เยอะค่ะ พับเรียบร้อยแปดสิบองศาเลย คันนี้ติดตั้งในส่วนของฟิล์ม สาม เอ็ม เป็นแบบประหลอดนะคะ ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบแปดสิบ นะคะ ฟิล์มอย่างที่ขวัญแจ้งไปนะคะ ฟิล์มเราสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มเองได้นะคะ มีแบบประหลอด มีแบบดำ ชอบแบบไหนเราเลือกติดได้นะคะ แล้วก็ชอบความเข้มเท่าไหร่เราก็เลือกติดเองได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วบันไดสแตนเลสค่ะ การเติมลมยางให้ลูกค้าดูตำแหน่งตรงนี้นะคะ เปิดประตูมาจะเห็น เติมเท่าไหร่หน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่นะคะ เลือกเติมได้ ทุกรุ่นเลยของ Honda จะมีบอกตำแหน่งนี้นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันต่อเลย ตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างเท้านะคะ ไฟส่องสว่างเท้านี่คือต้องเปิดประตูเห็นไหมคะ ถ้าเปิดประตูเขาก็จะติดสว่างแบบนี้ทันทีเลย มีทั้งสองข้างนะคะ ไฟส่องสว่างเท้า มาตรวัดสีส้มจะอ่ามาตรวัดรุ่น V จะเป็นสีฟ้าค่ะ แบบนี้เลย สีเดียวกันกับไฟส่องสว่างเท้านะคะ ส่วนเครื่องเสียงวิทยุนะคะ แล้วก็ระบบแอร์จะเป็นเหมือนกันกับรุ่น เอส ซี วี ที นะคะ ก็คือรุ่น ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน เหมือนกันเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ มีช่อง ยู เอส บี ให้ ระบบแอร์เป็นแบบมือหมุนนะคะ เอ ซี ให้เปิด on มีไล่ฟ้าด้านหน้าให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นกล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถเป็นของโมดูโลนะคะ เป็นของแท้ของ Honda เลยค่ะ ราคาจำหน่ายของกล้องจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ สี่สามสาม สี่สามสามสี่ นะคะ สี่สามสามสี่ แต่ว่าตรงเนี้ยขวัญติดตั้งให้เป็นรายการของแถมนะคะ ฟรีเลยนะคะ วันรับรถขวัญเตรียมเอกสารให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ จะอยู่ในแฟ้มสีดำแบบแบบนี้นะคะ พร้อมกับกุญแจขวัญจะเก็บไว้ให้ในแฟ้มสีดำตรงนี้แล้วก็เอาไว้เกะหน้ารถนะคะ น้ำมันเต็มถังค่ะ ถ้าเราเปิดไฟตรงนี้นะคะ ไฟ daytime ก็จะดับไปนะคะ จะมีไฟหรี่ไฟหน้าค่ะ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ส่วนปัดน้ำฝนจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ มีปุ่มสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ รุ่น V จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้กับลูกค้าด้วยค่ะ คันนี้เตรียมส่งที่จันทบุรีนะคะ ลูกค้าจะนำส่งให้รถให้ลูกค้าที่จังหวัดนะคะ จันทบุรี ตรงนี้ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับรถนะคะ ให้ขวัญนำส่งให้ขวัญมีบริการส่งมอบให้ฟรีนะคะ ตรงนี้คือตรวจเช็คความเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวนำส่งรถให้กับลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสให้ขวัญได้ดูแลซื้อรถกับขวัญนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Honda สามารถทักขวัญเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ